โอ้เส้นทางตรงนี้
ดี
สวยงามครับทุกคน มีเส้นจราจรบอกแล้วก็ทางไหล ทางไหลทางกว้าง
บริษัทไทยอะไรเฮ็ดให้ ตอนนี้เป็นบริษัทของไทยเฮ็ดให้ พี่น้องทางปากซ่อง
อันนี้ก็รถไทย ตู้ข้ามมาจากฝั่งไทย
<coughs> คนไทยมาเที่ยวหลายมื้อเนาะ
นี่
สามสี่คัน เมื่อกี้นี่มาจากร้อยเอ็ดคนหนึ่งก็นครพนม <coughs> ยูทูบเบอร์มีช่องหนึ่งช่องเอสเอสนะ เราติดต่อมาหาค่อยนี่ ต่อยังให้พาไปเที่ยวแต่ว่าเราบ่ย่านเลย เราขี่รถจักรนี่นะผู้เดียวนะเลาะแต่ใต้จนจำเหนือ ชอบถ่ายคลิปโดยเฉพาะ
หลักเศร้าแปด ภาษาลาวก็อ่านได้เลย
ได้นั่นเจ้าเนาะ
คันอยู่ประเทศไทยเขาบอกว่าให้แล่นแปดสิบเนี่ยแล่นร้อยได้ เนี่ยทุเรียนที่ลาวก็มีขายนะทุกคนทุเรียนนี่นะเป็นทุเรียน ที่นี่เลยนะต้นทุเรียนซ้ายมือเห็นไหม แถวนี้จะเป็นบริเวณนี้จะเป็นสวนทุเรียนนะทุกคนเห็นไหม นู่นอ่ะอันนั้นต้นสูงต้นทุเรียนนะครับ แต่ไม่รู้เขาเรียกทุเรียนพันธุ์อะไรไม่รู้นะเนี่ยต้นทุเรียนนะครับ สองข้างทางนี้จะเป็นต้นทุเรียนทั้งนั้นเลย นี่นี่ก็ใช่นะครับเนี่ยมันสูงละ น่าจะเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหรือเปล่า ก็มีต้นกาแฟด้วยเริ่มเริ่มเห็นต้นกาแฟละ จะเข้าเมืองปากช่องละปากซองเขาเรียกปากซองหรือปากซ่อง
ปากซ่อง
ปากซ่อง
ปากซ่องเดือนหนาว ผู้สาวงาม ปากซ่องเดือนหนาวผู้สาวงาม
ทุเรียนนี่น่าจะประมาณสิบปีกว่า
ในรักสแปดนะนะ รักยี่สิบแปด
รถรถไทย
แน่ออนทัวร์ไปไทยภาคเหนือน่าสนไปเนาะใส่สมบูรณ์ เอาเงินให้มันละไว้ตำรวจลาวนะ <laughs> บ่ได้คืออยู่ฝั่งไทยเด้เขาเฮ็ดตามหน้าที่ได้อยู่ไทย
นี่บริษัทแผ่นดิน อะไรแผ่นดินคำฟาร์มเป็นฟาร์มเหรอ ฟาร์มฟาร์มอย่าง ฟาร์มหมูฟาร์มอย่าง
ฟาร์มหมู
สามสิบ ต้นทุเรียนก็มีหลายเลย